ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่เกมเมอร์ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมสวัสดีครับ ก็กลับมากับผมโอบีอีกแล้วนะครับผมนี่นะครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาสดๆร้อนๆนะฮะก็ไม่ใช่ว่ารักความสะอาดแล้วนะเมื่อกี้เพิ่งเดินตากฝนออกไปซื้อของมาครับผมซื้ออะไรรู้ไหมฮะ นี่เลยครับผมใบเสร็จ Garena Shell นะครับก็ช่วงนี้ FIFA Online 3 มันมีโปรโมชั่นแลกเชลรับของรางวัลฟรีแล้วถ้าใช้ไอ้ใบเสร็จเนี้ยแลกเนี่ยมันได้ของรางวัลเพิ่มครับผมก็เดี๋ยวเราไปเติมไอ้ใบเสร็จนี่แล้วก็ไปหวดของรางวัลกันเลยดีกว่านะฮะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเติมเงินด้วยใบเสร็จ Garena Shell ก่อนเลยนะครับผม ลืม password ซะงั้นนะฮะ ไอ้ตรงที่เติมเงินใบเสร็จ Garena มันน่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ สำหรับตัวเองมีเติมให้เพื่อนด้วยฮะ โอเค เราก็เข้ามาตรงนี้นะมากดรับสิทธินะครับผม โอเคได้แล้วมั้ง โอเค น่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผม ก็กลับมาแล้วนะฮะเห็นตาช้ำๆนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะเมื่อกี้เติมไปแล้วไอเทมมันไม่เข้าครับผมตื่นมาก็นี่นะครับผมไอเทมได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เข้าสู่ตื่นมาเปิดไม่รู้ว่าจะชิบหายเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่นะกดรับของรางวัลก่อนข้อนี้นะครับผมการ์ด draft นักเตะบวก2ถึงบวก5เลยนะฮะแล้วก็เงินอีก1ล้านนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะฮะไล่ไปทีละใบครับผม ไอ้นี้ก็น่าจะเป็น World Cup นะครับผมก็ไม่ใช่คนโลภมากอะไรอย่างใบนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดานะฮะแล้วก็ที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นเจตโดครับผมเจตโด WC บวก5อิบบาก็ได้มา จัดไปใบแรกขำๆนะฮะ1 2 3ฮึบ โอ้ย พ่อหนุ่มเกาหลี นี่มันอาตีขายเต้าหู้ที่ไหนวะเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะฮะใบแรกถือว่าบูชายันไปนะฮะ ขำๆไม่ซีเรียสถือซะว่าสะเดาะเคราะห์นะครับผมของใหญ่กำลังจะมาก็ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะฮะจัดใบต่อไปเลยฮะ 10U นะครับผมก็มีพวกโรนัลโดรามอสอะไรประมาณนี้นะครับก็จริงๆ top 200ก็หวังอะไรมันมากไม่ได้นะฮะแต่ก็อย่างว่านะฮะรามอสมาจัดไป 1 2 3 มา โอ้ย พี่โลนหัวไข่มาเลย ล็อบเบนนะฮะ แม่จะให้บวก5มาซะหน่อยก็ไม่ได้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ของมันค่อยๆมานะฮะ ดีขึ้นตามลำดับครับผม ส่วนใบนี้ไม่ต้องสืบครับผม ตอเรสมาเถอะ ยังไงก็มาเถอะ จังหวะนี้นี่เกินล้านขึ้นก็เฮแล้วนะฮะ ขอเถอะ ตอนนี้ตังขาดแคลนมากจริงๆ ต้องการทำทีมใหม่ มา 1 2 3 ลุย
Monster kill!
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห นาสลี่นะครับผม โอ้โห นี่มันเปิดได้แต่ตัวลูกกระจอกทั้งนั้นเลยนะฮะ ถ้าเป็นขบวนการฮีโร่ไอ้พวกนี้ก็เป็นแบบพวกลูกน้องของตัวร้ายอีกทีนะฮะ ออกมาเป็นแค่ตัวประกอบในฉาก โอ้โห แต่ละตัว นี่ขนาดมึงบวก3แล้วนะเนี่ย ก็สู่ตื่นมาเปิดก็เรียกได้ว่าแผงฤทธิ์อีกแล้วนะฮะ เรียกได้ว่า top form เลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องเรียกว่าโปรโมชั่นฟรีเกมนี้ก็ยังหวังอะไรไม่ได้เช่นเคยนะฮะ แต่ในกลุ่มผมก็เห็นนะว่าเขาเปิดกันได้ประมาณตัวแบบ10ล้าน100ล้านนะฮะ บวก4บวก5อะไรเงี้ยตัวแบบโหดๆ แต่ก็เอาฮะ ดวงเขาดวงเราไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ของผมด้วยละกันนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนติดตามกันใหม่ EP หน้าครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ